ข้าวกล่องตายายยี่สิบห้าบาทสาขาสองสวัสดีครับ เงินไหมครับหมู อันนี้ของคุณยายห้ากล่องซื้อใส่บาตร ดีนะช่วงนี้มาได้รถคันนี้ถ้าไม่ได้รถคันนี้นะตายไม่ต้องทำมาหากินแล้ว อีแก่สู้ฝนไม่ไหว เจอพายุเข้าไปเข้ามาสองสามลูกจอดสนิท ได้คันนี้มาค่อนชั่ว ไปไหนมาไหนสบายใจ นี่ก็หมูปิ้งหมูปิ้งนมสด ไม้ใหญ่ๆสิบบาทข้าวเหนียวห้าบาท
วันนี้ใหญ่อยู่ บางวันแม่งก็ต้นไม้น้อยมันจะจับอะไรของมัน
อืม
คนนี่พอเห็นลอตเตอรี่นี่เรียกเลยนะเวลาข้าวนี่ทำไมไม่นึกถึงลอตเตอรี่
เมนูวันนี้ผัดพริกแกงถั่ว ไข่เจียว กะเพราไก่ไข่ดาว หมดยังไม่รู้พายุเนี่ยลูกไหนไม่รู้เนี่ย วันนี้ท้องฟ้าก็ มืดครึ้มเป็นบางที่ เอาละวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม